อ่าที่นี่คือพระ วิหารหลวงพ่อโตนะวัดป่าเลไลนะครับผมอ่าเราจะไปดู
พระวิหารหลวงพ่อโตวัดป่าเลไล
เนี่ยสิงโต
ขอเชิญชม
สิงโตนะ สิงโตสิงโต
ด้านใน
สิงโตไหมสิงโตสิงโตเนี่ยสิงโต
ด้านในวิหาร
สิงโตเนี่ยสิงโตสวยงามมากเลยนะสิงโต
สิงโต
เห็นช้างโอ้คุณแผนซ้ายมือเนี่ย เนี่ยคุณแผนซ้ายมือ
อันนี้ขุนแผน
อ่าคุณแผนซ้ายมือ
อ่าขุนแผน
ตรงนี้มีช้างนะช้างเนี่ยสวยมากเลย
ช้าง
ไปเข้าเข้าไปวัด เข้าไปวัดพระ
อันนี้องค์หลวง
ปางเลไล
หลวงพ่อโต
ปาง อ่าปางเลไลนะ จะมีอ่า ผู้ใจบุญทานอะไรมา อ่า ถ่ายภาพที่นี่